สวัสดีครับ กลับมาพบกันอีกครั้ง วันนี้ผมจะขออนุญาตนำเสนอ ปืนกระบอกใหม่นะครับ ที่ผมเพิ่งซื้อมาเมื่อวานนี้เองนะฮะ รับมาเมื่อวานนี้ จากร้านปืนแสงทองนะครับ แอดมินเนี่ยเป็น คนรีวิวปืนและโปรโมชั่นดีๆให้เพื่อนๆนะครับ ส่วนตัวแล้วเนี่ยผมก็เห็นราคาเนี่ยน่าสนใจทีเดียว ผมก็เลย จัดหามาไว้ครอบครองหนึ่งกระบอกนะครับ ซึ่งเป็นลูกโม่รีโวโวนะครับ เดี๋ยวมาชมกันว่าคือปืนอะไรนะครับ ราคามันโดนใจนะฮะ ราคาถูกใจลดมากจริงๆ ก็ทนไม่ไหวเหมือนกัน แอดมินก็ต้องจัดมาหนึ่งกระบอกเช่นกันนะครับ อ่ะ เดี๋ยวเรามาดูกัน ผมยังไม่ได้แกะเลยนะครับ เพิ่งรับมาเมื่อวานสดๆร้อนๆนะครับ จากร้านปืนแสงทองวังบุรพากรุงเทพเราเนี่ยนะฮะ โอเค เดี๋ยวแอดมินจะขออนุญาต รีวิวปืนตัวเองเลยนะครับ ก็ตัดก่อนนะครับ ทางร้านเนี่ยพอรับปืนเขาก็จะห่อกระดาษ นะครับ มาให้เรียบร้อยนะครับ เดี๋ยวเรามาแกะที่บ้านนะครับ โอเค เรามาชมนี่คือ แกะยากหน่อยนะฮะ ทางร้าน แพ็คมาค่อนข้างแน่นเลยทีเดียวนะครับ อ่า นี่คือปืนทอรัสนะครับ ขออนุญาตแกะด้านนี้ก่อนนะครับ โอเค ครับ เพราะเราเป็น เอฟ ซี ปืนทอรัสนะครับ เราก็ต้องจัดปืนทอรัส เพราะว่าปืนทอรัสเนี่ย เป็นปืนคุณภาพดี ราคาประหยัดนะฮะ หรือเรียกว่าราคาไม่แพง จับต้องได้นะฮะ จับต้องได้ เอ่อ ผมก็คิดว่าคุณภาพเนี่ยก็ใกล้เคียงกับปืนตลาดที่ได้รับความนิยมนะครับ ขนาด คุณภาพความแม่นยำพอกัน แต่ราคาต่างกันเยอะนะครับ ถูกกว่าเยอะ แล้วโดยเฉพาะตอนนี้มีโปรโมชั่นนะครับ ลดราคานะฮะ เป็นโปรแรงแห่งปีเลยของร้านปืนแสงทองนะครับ ก็เลยอยากจะรีวิวตัวนี้นะ ปืนตัวเองเลยนะครับ ทอรัส อ่าขออนุญาตเปิดนะครับ เห็นแตนโอ้โหปืนผมเองครับ นี่คือ ปืน Taurus จุดสามแปดนะครับรุ่นโมเดล แปดสิบห้า เอส นะครับ จับถือปืนทุกครั้งนะฮะ เช็คนะครับไม่มีกระสุนนะครับ อ่าเรียบร้อยนะครับไม่มีกระสุนนะครับ โอเค แกะกล่องดูด้วยกันเลยนะครับ กระบอกนี้เป็น กระบอก ที่เป็นลูกโม่นะฮะกระบอกแรกของผมนะครับ กระบอกแรกของผมที่เป็นลูกโม่รีโวโวนะครับ อ่า สวยงามครับสวยงามเป็นสแตนเลสนะครับ ทำจากสแตนเลส คุณภาพสูงนะครับ มีความสวยงามนะครับ ค่าย Taurus นะฮะ Taurus บราซิลนะครับ ด้ามเป็นยางนะครับ มือผมใหญ่นะฮะผมก็คิดว่าเนี่ยถนัดนะครับจับถนัด นะฮะ ลำกล้องสองนิ้วนะครับบรรจุกระสุนห้านัดนะครับ จุดสามแปดบวก P นะครับแต่ว่าทางร้านแนะนำนะฮะ ให้ใช้ลูกจุดสามแปดปกติเนี่ยนะฮะลูกจริงหรือลูกซ้อมหัวตะกั่วไม่แนะนำให้ยิงบวก P นะครับเพราะว่าอาจจะทำให้ลำกล้องสึกได้นะครับเพราะว่าลูกบวก P มันจะมีความแรงของตัวกระสุนเนี่ย นะความแรงมากกว่าจุดสามแปดลูกปกตินะครับ ทางร้านก็แนะนำมาว่าให้ใช้จุดสามแปดปกติดีกว่าไม่ต้องยิงบวก P นะครับ ลำกล้องสองนิ้วนะครับ ดูเกลียวนะฮะดูเกลียว เกลียวร่องจะไม่ลึกนะครับ ผมถาม ผู้เชี่ยวชาญมาละ สาเหตุที่ลำกล้องจะไม่ลึกเนี่ย เพราะว่ามันเป็นปืนต่อสู้ยิงระยะประชิดนะครับยิงระยะประชิด นะเหมือนตอนที่ผมเพิ่งรีวิวไปเนี่ยแหละก็คือ ยิงต่อสู้ระยะประชิดนะครับ เก็บนิ้วให้เรียบร้อยนะฮะ ยิง single single action double action รับปืนมาเราก็ต้องมาตรวจสอบนะครับ อ่าเดี๋ยวขออนุญาตด้ามเนี่ยเป็นยางถอดได้นะครับ เพราะว่าผมยังไม่ได้ให้ทางร้านตอก มันมันจะมี รูให้ตอกได้นะฮะขออนุญาตแกะแค่นี้นะครับ ใครที่มือใหญ่มาก อาจจะใหญ่กว่าผมหรือคิดว่ามันไม่ถนัดก็เปลี่ยนไปใช้ของฮอปได้นะฮะ ราคา ด้ามยางฮอป หลังวังบูรพาก็จะอยู่ประมาณสัก พันต้นๆนะครับพันหนึ่งร้อยบาทพันสองร้อยบาทแล้วแต่ร้านนะฮะด้ามจะเป็นด้ามยางใหญ่กว่านี้จับถนัดกว่านะฮะแต่ส่วนตัวผมอ่ะผมมองว่าอันนี้ก็โอเคแล้วนะครับ ก็ไม่ได้มีปัญหาอะไรนะฮะแต่ถ้าอยากให้แน่นเนี่ย มันจะมีตัวตอกนะครับ เอ่อเป็นสลักนะฮะเนี่ยที่เขาแถมมาให้ นะครับเนี่ยมันจะมีสลัก ต่อกล้องนี้ได้เลยตรงรูนะครับ ในกล่องนะฮะก็จะมี อันนี้กระสุนแถมจากทางร้านนะครับ จุดสามแปด นะครับ หัวตะกั่วนะฮะมีแส้นะครับเพื่อทำความสะอาด คู่มือนะครับ การใช้งาน ของทอรัสนะฮะขออนุญาตวางปืนนะครับ ก็มีคู่มือการใช้งานเบื้องต้นนะครับ ผมก็อดใจไม่ไหวเหมือนกันนะครับเพราะว่าตัวเองก็รีวิวปืนให้ เพื่อนๆสมาชิกเพื่อนๆทุกคนได้ชมนะฮะพี่ๆน้องๆได้ชม พอเห็นราคาแล้วผมก็อดใจไม่ไหวก็ต้องจัดหามาเป็นของตัวเองเหมือนกันนะครับ ผมรับปืนกระบอกนี้มาจากร้านปืนแสงทองนะครับในราคาโปรโมชั่น สี่สิบเจ็ด เค หรือ สี่สิบเจ็ด ใบเทา นะฮะเงินไทย สี่สิบเจ็ด ใบเทา โปรโมชั่นเนี่ย ถึงแค่วันที่ เจ็ด สิงหาคมนี้เท่านั้นนะครับโปรแห่งปีเลย ปกติเนี่ยราคา จะวิ่งอยู่ประมาณ ห้าสิบแปด เค นะครับ ห้าสิบแปด เค แต่วันนี้ลดไปหมื่นหนึ่งเลยครับเหลือ สี่สิบเจ็ด เค เท่านั้นเองนะครับ หมื่นหนึ่งนะฮะ ถือว่าคุ้มมากนะครับแล้วก็ปืนก็มีความสวยงามคุณภาพสวย นะมิติตัวปืนก็ เป็นขนาดเดียวกันกับ Smith เอ็ม หกสิบ นะครับ เอ็ม หกสิบ ลำกล้องสองนิ้วเหมือนกันนะครับ สวยงามมากทำจากสแตนเลสนะฮะ อ่า สำหรับคนที่เพิ่งมีปืนใหม่นะฮะ จัดหาปืนเป็นกระบอกแรก ขออนุญาตแนะนำนะฮะอย่าสะบัดโม่นะครับอย่าสะบัดโม่สะบัดเหมือนในหนังเนี่ยสะบัดเข้า นะครับ สาเหตุเพราะว่าก้าน นะฮะที่ยึดติดโม่เนี่ย ถ้าสะบัดแรงไปกระแทกกับลำกล้องเนี่ย มันจะคดนะครับ มันจะคดอะไรตรงนี้เนี่ยอาจจะต้องรอจากต่างประเทศนะครับ เพราะฉะนั้นเนี่ย ปิดปกติเบาๆเอามือดันนะครับมือดันเข้า นะฮะมือดันเข้าโม่ปกติ นะครับ ลองเทส ต้องไม่มีเสียงนะฮะ เวลาเราตรวจเช็คปืนจากร้าน ลองหมุนโม่ดูทำงานปกติไหม นะครับ โม่มีการขยับไหม นะครับ อ่า กระบอกนี้ก็มีระบบ transfer bar เหมือนกันนะครับ ค้อนนะฮะ ตัว hammer นะครับ ถ้าลดนก เข็มก็จะไม่พุ่งออกไปด้านนอก ปืนก็จะไม่ลั่นนะครับ แต่ถ้าเรายิงปกติกระแทก อ่า เห็นไหมฮะ ตัวเข็มเนี่ย เข็มแดงชนวนนะฮะ จะพุ่งไปเลย กระแทกกระจาน ลูกกระสุน กระสุนก็จะพุ่งออกไป นะครับ อีกทีนะฮะ ดูดีๆนะครับ ตรงร่องนี้นะฮะ ถ้าเราลดนก ระบบ transfer bar ทำงานนะครับ ค้อน hammer ไม่กระแทก เข็มไม่โผล่ ปืนไม่ลั่นนะครับ เมื่อไหร่ก็ตาม ที่เราขึ้นลำแล้วเรายิง เห็นไหมฮะ มันจะมีเข็มโผล่มานิดนึง นะครับ มากระแทกนะฮะ ลูกกระสุนก็จะพุ่งออกไป ปืนก็จะทำงานนะครับ ส่วนศูนย์ก็จะเป็นศูนย์ เล็งปกตินะครับ ไม่มี night sight นะฮะ มันมันเป็นปืนพกซ่อนนะครับ สะดวก สวยงามนะครับ เนี่ยผมจับพอดีถนัดมือ สวยงามถูกใจมากนะครับ มีภาพยนตร์เรื่องหนึ่งที่ผมชอบนะฮะ กล่าวไว้ว่ามีปืนก็ต้องดูแล ฝึกซ้อมนะครับ ให้ชำนาญ เพราะปืนไม่ใช่ของเล่น นะครับ เพราะฉะนั้นเราต้อง รู้วิธีการใช้งานให้เป็นคุณนะครับ ให้เป็นคุณ เพราะเมื่อไหร่ก็ตามที่เราไม่รู้จักวิธีการใช้งาน วิธีการเก็บรักษา ปืนจะเป็นโทษได้นะครับ โอเค ก็ ขออนุญาตจบการรีวิวนะครับ แล้วเดี๋ยวผมจะไปทดสอบที่สนามนะฮะ แล้วเดี๋ยวทำคลิปการทดสอบปืน นะฮะ กระบอกนี้ แปดสิบห้า เอส Taurus แปดสิบห้า เอส มาให้เพื่อนๆชมกันอีกครั้งนะครับ รีบเลยนะครับ อีกครั้ง ปืนดี คุณภาพดี เหล็กดี น้ำหนักดี ไม่หนักจนเกินไปนะครับ พอดีมือผมเลย มือผมใหญ่มาก แต่ผมก็จับพอดีมือ ลำกล้องสองนิ้วนะครับ ไม่ได้มีปัญหาอะไรนะฮะ ผู้หญิงใช้ได้ เด็กใช้ได้ ดีเลยนะฮะ พกซ่อนนะครับ เฝ้าบ้านนะฮะ ป้องกันชีวิตและทรัพย์สินของท่านและครอบครัวนะครับ ดีมาก ฟังเสียงครับอีกครั้งหนึ่ง ฝากไว้ด้วยนะครับ โปรโมชั่นสุดท้ายแรง โปรโมชั่นแรงสุดแห่งปีถึง เจ็ด สิงหาคมนี้เท่านั้น นะครับ ร้านปืนแสงทองครับ ขอบคุณมากครับ